อ่ะโอเคเอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Speeddrifter ที่น่ารักทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cokane แล้ววันนี้เคนก็จะพาเพื่อนๆไปดู spoil รถ class A สายฟรีที่มีชื่อว่า Golden wasp กับ Super Tangerine อ่าซึ่งเป็นรถ class A สายฟรีที่เคนบอกได้เลยนะครับว่าคุ้มค่ามากๆ ถ้าใครมีสองคันนี้แล้วอ่ะคือแบบเล่นได้ยาวๆเลยนะคือแบบมันคุ้มจริงๆอ่ะครับอืมโอเคแล้วถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ตามไปดูรายละเอียดในตัวคลิปกันเลยคันแรกเราก็มาอยู่กันทางด้านของรถ class A Super Tangerine คันนี้กันก่อนนะ ซึ่งวิธีการได้รับของมันก็ต้องเข้ามาในระบบเวิร์กช็อปนะครับ แล้วก็ใช้ Energy สีม่วงเนาะก็เตรียมเงินไว้ราวๆหนึ่งแสนคูปองนะ safe สุดเนาะประมาณหนึ่งแสนคูปองเนาะแต่ที่แบบเคนแปลกใจเลยนะคือทำไมมันถึงชื่อว่า
Okay.
Super Tangerine วะแต่โมเดลของมันอ่ะมันเป็นรถแมวเหมียวไงแล้ว Tangerine เนี่ยรู้สึกว่ามันแปลว่าส้มใช่ไหมคือเคนเคยเห็นในเซเว่นอ่ะมันขายน้ำผลไม้ทิปโก้อ่ะเออรู้สึกว่าชื่อ Tangerine Orange Juice อะไรสักอย่างใช่ไหมเออแล้วคือแปลกใจมากเลยทำไมถึงมาเป็นโมเดลรถแมววะ เออแล้วทำไมไม่ตั้งชื่อ Super Cat อะไรพวกเนี้ยทำไมมาตั้งชื่อ Super Tangerine วะถ้าใครรู้คำตอบก็ช่วยบอกเคนนะคือข้อนี้คือเคนสงสัยมากเลยอ่ะเออโอเคและส่วนที่หนึ่งเรามาอยู่กันทางกราฟของมันกันเลยปุ๊บขึ้นกราฟมาอ่าโอเคนะจากภาพเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันเป็นรถสายสมดุลเนาะให้ค่า turn มาหกสิบสี่ค่า thruster มาหกสิบเจ็ดให้เลขห้ามาแค่สองตัวด้วยซ้ำนะและอีกตัวนึงก็เป็นเลขห้าแบบห้าสิบเก้าอ่ะคือปัดไปหกสิบเลยแล้วกันก็ถือว่ารถคันนี้มีเลขห้าโผล่มาแค่ตัวเดียวเนาะก็รวมๆคือเป็นกราฟที่แบบ perfect มากอ่ะสำหรับเคนนะคือนี่คือกราฟที่ perfect มากนะครับผมให้ท่า thruster มาเด่นๆอย่างเงี้ยชอบเลยนะอืมและมาอยู่กันในทางด้านของ skill พิเศษของเจ้า Super Tangerine หรือเจ้ารถแมวเหมียวคันนี้กันเลยนะคือมันบอกว่าเมื่อทำการ drift เนี่ยมีโอกาส ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ความเร็วสูงสุด mini boost จะเพิ่มขึ้น สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและ mini boost power ก็จะเพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายใน แปด วิคือสรุปก็คือรถคันนี้มัน skill พิเศษมันติดง่ายมากอ่ะคือแค่เรา drift เราก็มีโอกาสถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับการ drift ทุกๆครั้งที่จะมีโอกาสติดอ่ะให้ความเร็วสูงสุดมา สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและ mini boost power อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วิถือว่าเป็น skill ที่ติดง่ายและติดถี่แน่นอนนะถ้าเราขยันปั๊ม drift นะเออคือหมดโค้งหนึ่งก็ไป drift โค้งหนึ่งก็เผลอๆติดเลยอะไรประมาณนี้ถ้าคนโชคดีหน่อยอะเนาะแต่ถึงกระนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกราฟก็ดีหรือ skill พิเศษของคันนี้ก็ดีมันก็ไม่ทำให้ผมรู้สึกว้าวไปมากกว่าสเปคของเครื่องยนต์ประสิทธิภาพและความเร็วของมันด้วยอ่ะอ่ะไม่ต้องพูดให้เสียเวลาแล้วเรามาดูสเปคของมันกันเลยดีกว่านะว่ามันดียังไงนะ normal speed อยู่ที่ สองร้อยจุดเก้า กิโลเมตรนะครับผม snap boost อยู่ที่ สองสี่สองจุดแปด ซี ดับเบิลยู อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรถือว่าโอเคอยู่นะ Nitro Power อยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ อยู่ในเกณฑ์ปกติของ tier สองนะ Mini Boost Power อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสองแปด ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะ เก้าสิบเจ็ดจุดสองแปด เนี่ย N Tank อยู่ที่ เก้ สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด นี่ถือว่าเก็บ N-Tank ค่อนข้างจะยากหน่อยนะคืออืมเก็บยากอ่ะเออ mini boost duration อยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะ nitro duration อยู่ที่ สามจุดหนึ่งหนึ่ง โอ้โห สามจุดหนึ่งหนึ่ง นี่คือดีมากเลยนะ เป็น top ของ tier สองได้เลยนะ ด้าน duration นะและในส่วน duration ตรงนี้เองนะที่ผมมองเลยนะว่ามันดีกว่า tier หนึ่งและ tier ศูนย์หลายๆคันอีกนะ สามจุดหนึ่งหนึ่ง กับ ศูนย์จุดหกแปด เนี่ยมันเยอะนะ ถือว่าเป็นรถที่เลี้ยง boost ง่ายแน่นอนเลยนะ คือใครมีปัญหาเรื่องเลี้ยง boost อ่ะก็จัดไปเลยนะ สายฟรีคันนี้ตอบโจทย์นะครับ และคันถัดมาก็มาอยู่กันที่ Golden wasp ตัวต่อสีทองคันนี้นะ ซึ่งเจ้าตัวต่อคันนี้นะครับ เราก็ต้องใช้ในระบบ gift pack เนาะ ก็ต้องใช้คูปองแล้วก็ไปซื้อ gift คูปองมาเนาะ อืม ก็เหมือนกับเจ้าซีทัศไนท์แมร์เลยนะครับ ระบบเดียวกันเลยเนาะ ก็เตรียมเงินไว้ราวๆเดียวกันนั่นแหละ และมาอยู่กันทางด้านกราฟของเจ้าน้องตัวต่อคันนี้นะ ปุ๊บขึ้นกราฟมาอ่าคือจากกราฟเนี่ยมันไม่ได้บอกตัวเลขมานะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยนะว่าค่า turn เขาให้มาเท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูที่ steering time ของมันนะครับ steering time ของคันนี้จะอยู่ที่ สี่จุดสองสี่ second นะครับ นั่นก็แสดงว่ารถคันนี้มีค่า turn ประมาณ หกสิบ อ่า ให้ค่า turn มาประมาณ หกสิบ เนาะ การควบคุมเนี่ยจะอารมณ์ประมาณรถ Kraken เลย ก็คือควบคุมยากนั่นแหละ อืม พูดกันง่ายๆอะเนาะ และในส่วนถัดมาเราก็มาอยู่ที่ skill พิเศษของมันกันเลยนะ เมื่อเริ่มเกมภายใน สามสิบ วิแรกเนี่ยก็จะได้รับ N Tank ขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปึ้งทันทีเลย และความเร็วสูงสุด nitro กับ mini boost ก็จะเพิ่มขึ้นมา สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นั่นก็หมายความว่าใน สามสิบ วิแรกเนี่ยคันนี้เนี่ยเมื่อใช้ ซี ดับเบิลยู นะ ความเร็วสูงสุดจะพุ่งไปที่ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย อ่ะ ตกใจเลยสิว่าทำไมมันถึงบวก สี่ กิโลเมตร แต่ให้มา สามร้อยสิบห้า กิโลเมตร เพราะว่า skill พิเศษของมันเนี่ยให้มาทั้งความเร็วสูงสุด nitro และความเร็วสูงสุด mini boost นั่นก็หมายความว่าเมื่อเราใช้ ซี ดับเบิลยู เนี่ยความเร็วสูงสุดทั้งสองค่าเนี่ยมันก็จะมาบวกด้วยกันเนาะ แต่ในส่วนของ mini boost ความเร็วสูงสุด mini boost เนี่ยจะถูกตัดทอนลงจาก สี่ กิโลเมตรใช่ไหม ถ้าหากเราเอามาใช้ใน ซี ดับเบิลยู จะเหลือ สามจุดสอง กิโลเมตร เพราะฉะนั้นก็คือ สามจุดสอง บวก สี่จุดศูนย์ บวก สามร้อยเจ็ดจุดแปด ซึ่งเป็น ซี ดับเบิลยู ความเร็วปกติของมันก็จะได้เท่ากับ สามร้อยสิบห้า นั่นเอง งงไหม ไม่งงเนาะ อืมอ่ะโอเค แล้วก็มาอยู่กันในทางด้านของประสิทธิภาพและค่าความเร็วของมันกันบ้างนะ normal speed คันนี้อยู่ที่ สองร้อยหนึ่งจุดศูนย์ snap อยู่ที่ สองสี่สามจุดห้า ซี ดับเบิลยู อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดจุดแปด อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ Nitro Power อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งแปด อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ Mini Boost Power อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดเก้าสอง อยู่ในเกณฑ์ปกติเนาะสำหรับ tier สองเนาะ N Tank Collecting ก็ เก้าสิบจุดสองหก โอ้โห เก็บ N Tank ยากเหมือนกันเลยนะ เออเหมือน Kraken เลยอ่ะทั้งการควบคุมทั้งการเก็บ N Tank เนาะเก็บได้ยากเนาะ Nitro Duration อยู่ที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะ mini boost duration อยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะ คือพอๆกันเลยนะกับเจ้ารถแมวเหมียวนะครับผมคือสเปคของมันคล้ายๆกันเลยนะ คือเลี้ยง boost ง่ายเหมือนกันนะอืมอ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ spoil เจ้ารถตัวต่อสีทองกับเจ้ารถแมวเหมียวสุดน่ารักเนาะซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยรถคันนี้มันดีกว่า tier หนึ่งกับ tier ศูนย์อะไรตรงไหนอะไรยังไงกันบ้างเนาะอืม ก่อนที่เราจะไปดูสรุปเนี่ยเคนลืมพูดเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งไปเลยนะเรามาดูคนเก่งประจำสัปดาห์กันเลยปุ๊บอืมน้องดาวัฒน้องดาวัฒคนนี้นะครับเป็นคนส่งข้อมูลล่วงหน้าของเกม Speeddrifters ให้เคนเองนะซึ่งก็เป็นคนที่เก่งเลยจริงๆอ่ะคือมีข้อมูลในเกมเยอะมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากจะได้ข้อมูลล่วงหน้าอะไรก็ลองทักไปหาน้องเขาดูนะถ้าเขาไม่ได้ว่าอะไรอะเนาะอืมก็เป็นคนที่แบบมีข้อมูลเยอะเนาะสายข้อมูลเหมือนกันเลยอ่ะแล้วข้อมูลเยอะกว่าเคนด้วยนะไม่ใช่เล่นๆเลยนะคนนี้นะก็โอเคแค่นี้แหละสรุปแล้วเนี่ยเจ้ารถตัวต่อสีทองหรือเจ้ารถแมวเหมียวสุดน่ารักอะไรมันดีกว่ากันคือถ้าตอบตามหลักเลยก็คือเจ้ารถตัวต่อสีทองต้องดีกว่าอยู่แล้วนะเพราะว่ามันอยู่ในระดับที่สิบแปดอืมแต่เจ้ารถแมวเหมียวเนี่ยมันอยู่ในลำดับที่ยี่สิบเนาะก็อืมก็ว่ากันตามลำดับขั้นนะเนาะแต่ถ้าหากถามความคิดเห็นส่วนตัวนะเคนคิดว่าเจ้ารถแมวเหมียวเนี่ยค่อนข้างจะได้ภาษีกว่าเจ้ารถตัวต่อสีทองอยู่หน่อยเนาะเนื่องจากว่ารถตัวต่อสีทองเนี่ยมันต้องจบเกมภายในหนึ่งนาทีอ่ะเออคือมันต้องเล่นกับด่านสั้นๆอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่า skill ของมันมีผลแค่สามสิบวิแรกไงแต่เจ้ารถแมวเหมียวเนี่ยมันเล่นได้ทุกสถานการณ์ได้ทุกด่านเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็อืมและอีกหนึ่งสาเหตุเลยคือที่เคนมองว่ารถแมวเหมียวมันดีกว่าเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเจ้ารถตัวต่อสีทองเนี่ยมันให้ค่า turn มาแค่หกสิบเองนะซึ่งมันควบคุมค่อนข้างยากนะครับผมซึ่งไม่ว่ารถคุณจะเร็วจะแรงแค่ไหนนะแต่ถ้าควบคุมยากเนี่ยมันเล่นไปก็หงุดหงิดอ่ะเข้าใจไหมคือสู้ไปเอารถที่แบบมีค่า turn หน่อยแล้วก็ความเร็วไม่ต้องสูงก็ได้แต่ให้มันควบคุมตามมือมันจะเล่นแบบมีความสุขมากกว่าแล้วก็เล่นเพลินกว่าอืมเข้าใจเนาะ feeling แบบนี้แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับสเปค duration ของเจ้าสองคันเนี่ยมันดีกว่า tier หนึ่งและ tier ศูนย์หลายๆคันเลยนะดีกว่า tier หนึ่งและ tier ศูนย์นะครับทั้งๆที่มันเป็นแค่รถ tier สองเนาะรถสองคันเนี่ยเป็นรถที่ถือว่าคุ้มค่าที่สุดและก็ใช้กันได้ยาวๆกันไปเลยนะแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับรถสองคันนี้ชอบรถคันไหนมากกว่ากันระหว่างเจ้ารถแมวเหมียวกับรถตัวต่อสีทองก็สามารถคอมเมนต์บอกเคนกันมาได้เนาะก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้วเนาะก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วอย่าลืมไปติดตามแฟนเพจเคนไว้ด้วยนะเดี๋ยวเคนก็จะไปโพสต์ spoil รถต่างๆไว้ให้เนาะถ้ามีผู้ติดตามเยอะๆอ่ะเนาะอืมลาแล้วนะจุ๊บๆ